อันนี้เป็นเรือสมัยโบราณเลยนะพี่น้อง เนี่ย สวยมาก อันนี้จะเป็นชั้น 6 เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราพาชม บริเวณชั้น 6 ก่อน เพื่อเพิ่นเฮาเห็นแบบสวยงามอีหลีเนาะ งดงามมากพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ สวยหรูอลังการมาก อ๋อโธ่ เฮายังบ่ทันเคยมาเดินชั้น 6 จักเทื่อเนาะ มีแต่ขวมไปชั้น 7 เลย ชั้น 7 เลย นี่นะ เพิ่นแต่งแบบ ร้านหรูหรา เนาะ สวยมากพี่น้องเอ้ย โอ้ มีควายด้วยเนาะ โอ้ สวยมากพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวตุลจะพาขึ้นไป สูงที่สุดแล้วนี่ เอามานี่ ทั้งสูงทั้งสวย ไป เดี๋ยวให้เบิ่งวิวคักๆ คักๆ โอ้โห นู่น พี่น้องเอ้ย สวยมาก โอ้ เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ป๊าดโธ่ พี่น้อง กรุงเทพมหานคร นี่หรือกรุงเทพมหานคร เบิ่ง กราบสบายดี สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ กะสำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวคำจุนก็อยู่ที่สถานีสะพานตากสินเนาะ BTS สะพานตากสินเด้อ ตอนนี้เฮากำลังลงจากสถานีเนาะ มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมเดินทางไป ห้างไอคอนสยามเนาะ เฮาจะไปข้ามเรืออยู่ตรงท่าเรือสาทร ค่าบริการเรือเพิ่นกะ 10 บาทเนาะ ข้ามฟากไปไอคอนสยาม แต่ก่อนใช้บริการฟรี เดี๋ยวนี้เก็บค่าบริการ 10 บาทแล้วเด้อ ไอคอนสยาม นี่เนาะ ไป ออกจากสถานี สะพานตากสิน ทางออก 2 เด้อ สำหรับท่านผู้ชมจะเดินทางไปห้างไอคอนสยามด้วยเรือเนาะ ไปขึ้นเรืออยู่ที่สาทร โอ้ มีดนตรีอีสานอีก สุดม่วนเลยมื้อนี้ นี่เนาะ ดีดฟิน มะเร็งฟิน นี่เนาะนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มากันหลายอยู่ ตรงท่าเรือสาทรเนาะเราสามารถเดิน นั่งเรือไปเอเชียทิศได้เนาะบริการฟรีจากท่าสาทรไป ลงไปขึ้นที่ เอเชียทิศแต่ว่าไปไอคอนสยามจะเพิ่นเก็บตังค์แล้วเนาะ10 บาท เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือ สาทรเนาะเป็นท่าเรือที่เพิ่นเพิ่งเปิดให้บริการใหม่ๆเนาะประมาณ ยังบ่ฮอดปีดอกเพิ่นเปิดจุดนี้เป็นจุดแบบเรือหลายชายมาประจบกันตรงนี้เนาะ ไปเดี๋ยวบ่าวจุนจะพาไปซื้อตั๋วไปไอคอนสยาม เดี๋ยวนี้เพิ่นจะจำหน่ายตั๋ว10 บาทแล้วเนาะไอคอนแต่ก่อนเพิ่นจะให้บริการฟรีเดี๋ยวนี้คือ เสีย ข้ามฟากนี่เนาะ นี่เรือด่วนเจ้าพระยา อันนี้เป็นเรือด่วนเจ้าพระยาเนาะ นี่จุดจำหน่ายตั๋วไอคอน เนาะก็จะมี นั่งอยู่ตรงนี้เลย ไอคอนครับ คนเดียวครับ การบริการ
ไอคอนค่ะไอคอน10 บาท10 บาทไอคอน
10 บาทตลอดทาง
90นะ
ครับผม ขอบคุณครับ อ๋อเก็บตัว ขอบคุณครับ นี่เนาะ ผ่านมาแล้ว10 บาท นี่เนาะจะเป็นจุดฟักคอยไปเอเชียทิศตรงนี้นี่ป้ายแดงๆนี่ไปเอเชียทิศนี่เนาะ จุดพักคอย ไอ้สำหรับไปเอเชียทิศคือ ฟรีเนาะโอ้เรือมาพอดีเลย นี่เรือมารอรับพอดีเลยสาทรไอคอน ความจุ120 คน วิ่งวิ่งวิ่งรออะไรวิ่งเลย เนาะ ท่าเรือนี่เป็นท่าเรือที่ใหญ่อีหลีได้พี่น้องเลย เนาะเต็มเลย เดี๋ยวยืนตรงนี้ได้ดิ คุณน้อยเอเชียทีจะไปฝั่งโน้น แต่ว่าเราจะไปโซนนี้โน่น ตึกไอคอนสยาม ไปเดี๋ยวรอเรือออกพี่น้อง ในเรือเพื่อนก็จะมากันเต็มเลย ครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เรือวิ่งออกจากสถานี <laughs> ท่าเรือสาทรแล้วเนี่ย คนเต็มเรือเลยนะพี่น้อง สวยมากวิวแม่น้ำเจ้าพระยา โน่นเอเชียทิศจะอยู่โซนโน้นเนาะ ไกลมากเอเชียทิศ ประมาณ1 นาทีถึงแล้วไอคอน ถ่ายยาวเลยบางจุด นี่จะเป็นเรือไฟฟ้าเนาะ เรือไฟฟ้าติดแอร์ ประมาณ1 นาทีกว่าๆ อันนี้เป็นเรือสมัยโบราณเลยนะพี่น้อง เนี่ย สวยมาก เอาไม้ทำทั้งลำเลย นี่เป็นเรือธงฟ้าเรือ30 บาท2ชั้น เนาะ เต็มเลยข้างบน ว้าวไป ถึงแล้วหนึ่งนาที ถึงไอคอนแล้ว no photo no photo <laughs> เพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปตรงท่าเรือนะ เพราะว่า เรือคน เดินหลายเนาะ แป๊บเดียวเนาะนั่งเรือมาจาก สาทรประมาณ1 นาทีกว่าๆมาถึง หน้าไอคอนแล้วไปเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศกันข้างใน เมื่อนี้เป็นตอนเย็น 5 โมงเย็นแล้ว นี่เนาะ ดูเนาะสำหรับท่านผู้ชมอยากจะเวลาเที่ยวเสร็จอยากจะข้ามไปสาทรเนาะนี่เพิ่นจุดจำหน่ายตั๋วของเพิ่นอยู่ตรงนี้เด้อ นี่เนาะอยู่ตรงมุมนี่บางคนอาจจะบ่เห็น จุดจำหน่าย ส่วนนี้ก็จะเป็นโล่งๆเลยมื้อนี้โอ้บ่มีงานหยังเลย โล่งเลยมื้อนี้ เน้นชมวิวเน้นชมวิว โซนนู้นก็จะเป็นจุดพักคอย ผู้โดยสารลูกเรือ โอ้งดงามมากพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นจุดพลุเอ้ยจุดพลุ <laughs> บ่อน้ำพุสวยเลยนะมื้อนี้เพราะว่าบ่มีหยังบังเนาะ โอ้งดงามมากเดี๋ยวบ่าวจุนสิพาขึ้นไปนู่นเนาะชั้นสุดเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนกันพี่น้อง เนาะ ข้างหน้านี่ก็โล่งเลยมื้อนี้บ่มีหยัง <laughs> ไปเดี๋ยวเขาไปชมบรรยากาศข้างในห้างเลย เพราะว่าข้างนอกบ่มีหยังเนาะ เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาก็ขึ้นมาชั้น2เลยเนี่ย พามาชมบรรยากาศข้างบนก่อนนิดนึงนี่ ชั้น2นี่เนาะโซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนี่หลายคนอาจจะบ่เห็นห้องน้ำเด้อ <laughs> เพราะว่าห้องน้ำในห้างนี่ค่อนข้างลึกลับ <laughs> โอ้สวยมากพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวตุนจะพาขึ้นไป ชั้นสุดเลยเนาะชั้น7ไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวตุนพาขึ้นไปชมวิวข้างบน เพราะว่าข้างหน้าไอคอนสยามเพิ่นบ่ได้จัดงานหยังเนาะมื้อนี้ เป็นโล่งๆเดี๋ยวเราไปชมวิวข้างบนดีกว่า หาทางขึ้นก่อนเนาะขึ้นทางใดบัดนี้ ขึ้นไป ชั้น 7 บริเวณชั้น 7 ไปชมวิวช่วงเย็นๆชมบรรยากาศกรุงเทพมหานคร เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราพาแวะโซนชั้น 2 ก่อนเนาะโซน Apple เนี่ยชั้น 2 เดี๋ยวค่อยไปชมวิว ข้างบนชั้น 7 อันนี้คือชั้น 2 เนาะ โอ้โหเพิ่นมาเล่น iPhone กันเต็มเลยเนาะ
ถ่ายสวย
เนาะ
ถ่ายสวยครับ
เดินทะลุไปด้านหลังเลยเด้อท่านว่าจะมาชมวิว บริเวณชั้น 2 ชั้นโซน Apple เนาะ ออกมากันแดด เนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศอยู่ที่บริเวณชั้น 7 เอ้ยชั้น 7 ชั้น 2 เด้อด้านหลังของโซน Apple เนาะนี่เอาออกมาตรงนี้เมื่อกี้นี่ โอ้โหสวยมากพี่น้องเลยงดงามมาก นี่เนาะ ไปเดี๋ยวชมวิวไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นออกมาช่วงเย็นๆเพิ่นออกมานั่งกันตรงนี้เต็มเลยเนาะนี่ แน่นเลย โอ้เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาพระเจ้าพี่น้องกรุงเทพมหานคร นี่หรือกรุงเทพมหานครเบิงวิวตึกมหานครโน่นเนาะ สวยมากพี่น้องเอ้ย เนาะมาเที่ยวกรุงเทพ ต้องมาเที่ยวตรงนี้ให้ได้เด้อไอคอนสยาม จุดชมวิวชั้น 2 ชั้น 7 เนาะโน่นเดี๋ยวเราขึ้นไปอีก 5 ชั้นเนาะ สวยมาก โอ้เพิ่นกันกระจกตรงนี้ไว้เนาะเพิ่นย่านปีนไปถ่ายรูป <laughs> โอ้โห สวยมากพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ วิวเย็นๆ ไอคอนสยาม เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิวฝั่งนี้แหละถ่ายรูปสวยเพราะว่ามันเป็นโซนกระจกต่ำเนาะโซนกระจก กั้นต่ำ นี่ สุดอลังการงานสร้าง สุดอลังการวิว เนาะมี มาตรงนี้จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาตึกสูงเนาะ เห็นความงดงามของกรุงเทพมหานครฝั่งโน้นเนาะฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งมหานครฝั่งเฮาอยู่นี่คือฝั่งธนบุรีเนาะ ไป นะพี่น้องเดี๋ยวบอมตุนพาขึ้นไปข้างบนต่อเนาะโน่นชั้นสุดท้ายเลย ชั้น7สวยมากพี่น้องตึกเพิ่นเมืองเนี่ย งดงามมากเราต้องเดินทะลุ iPhone เนาะ ต้องมี iPhone ล่อตาล่อใจ <laughs> ไปเดี๋ยวไปพบกันอยู่ที่ชั้น7เลยเนาะ อันนี้จะเป็นชั้น6เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราพาชม บริเวณชั้น6ก่อนเพื่อเพิ่นเราเห็นแบบสวยงามอีหลีเนาะ งดงามมากพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ สวยหรูอลังการมาก ตึกไอคอนห้างไอคอนสยาม อ๋อโธ่เรายังบ่ทันเคยมาเดินชั้น6จักเทื่อเนาะมีแต่ขวมไปชั้น7เลยชั้น7เลย นี่นะเพิ่นแต่งแบบ ร้านหรูหรา เนาะ สวยมากพี่น้องเลย โอ้มีควายด้วยเนาะ ตรงนั้นจะเป็นคาเฟ่ ป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น7เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนร้านเพิ่น แล้วเราต้องขึ้นตรงนี้ สวยมากพี่น้องเอ้ยชั้น7ไปเดี๋ยวออกไปชมวิวข้างนอกกัน งดงามมากเนาะ แวะมาถ่ายโอ้ตรงนี้มีลิฟต์โอ้ลงลิฟต์ก็ดีขึ้นลิฟต์ก็ดี พื้นเดินเพิ่นก็เป็นพรมนะ <laughs> เดี๋ยวเราให้เบิ่งมุมสูงจากนี่ เนาะ ปาทิโท ห้าง ตึกไอคอนสยาม มาข้างในก็โอ้เปิดน้ำแล้วเปิดน้ำแล้ว เนาะ แสดงน้ำแล้ว โอ้สวยมาก ไปเดี๋ยวเราพาออกไป ฝั่งนู้นเนาะนู่นทางออกจะอยู่ตรงนู้นเนาะ <coughs> สวยมากพี่น้องเอ้ยมาแต่ได้ก็ตื่นตาตื่นใจคือเก่าคือเดิม เนาะ ออกไปนี่ข้างนอกนี่ว้าวเลย ว้าว ลม หลากหลายพี่น้องเพิ่นมาอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย นี่เนาะ งดงามมาก เพิ่นมาถ่ายรูปกัน สูงที่สุดแล้วนี่เอามานี่ ทั้งสูงทั้งสวย ไป เดี๋ยวให้เบิ่งวิวคักๆคักๆโอ้โห นู่น พี่น้องเอ้ย สวยมาก เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา สุดอลังการกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของ ไทยแลนด์เนาะนี่ เมืองวิวโอ้เพิ่นเปิดน้ำพุแล้วเด้อข้างล่างเนาะนู่น เห็นบ่พี่น้องเปิดน้ำพุแล้ว รอบ6 โมง สวยมาก อันนั้นจะเป็นเรือ ข้ามฟาก ไปสาทรเนาะ อันนี้คือบริเวณด้านหน้าท่าเรือเพิ่น เรายืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณจุดชมวิวชั้น 7 สวยมากพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศอยู่บริเวณชั้น 7 เนาะ นี่เพิ่นเปิดน้ำแบบคล้ายๆ แบบน้ำตกนะพี่น้อง เนาะ สวย หากว่าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวไอคอนสยามก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ นั่ง BTS มาลงที่สะพานตากสิน หรือว่ามาลง กรุงธนบุรีก็ได้เนาะ นั่งเรือมาข้ามฟากมา 10 บาท ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำจุนก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนแหน่เด้อ ในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็สุดท้ายก็สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อ